มาทำเมนูใต้ๆหรอยๆหาทานยากกันค่ะเพื่อนๆวันนี้แอนจะชวนเพื่อนๆมาทำเมนูหมูฮ้องกัน สูตรนี้บอกเลยว่าหมูเข้มข้นเข้าเนื้อถึงเครื่องมากๆ กินกับข้าวสวยร้อนๆบอกเลยว่ามีข้าวหมดหม้อเหมือนเดิมค่ะเพื่อนๆว่าแล้วก็ไปเตรียมวัตถุดิบสำหรับทำเมนูหมูฮ้องกันเลยค่ะเพื่อนๆวัตถุดิบพร้อมแล้วก็ไปหั่นหมูกันเลยค่ะ เริ่มด้วยนำหมูสามชั้นมาหั่นเป็นชิ้นๆค่ะ หั่นหมูให้ชิ้นหนาพอสมควรประมาณนี้ก็ใช้ได้ค่ะ จากนั้นก็มาตำสามเกลอกัน ก็มีพริกไทยดำครึ่งช้อนโต๊ะพริกไทยขาวครึ่งช้อนโต๊ะตำให้แหลกจากนั้นก็ตามด้วยรากผักชีลงไปค่ะ แล้วก็ตามด้วยกระเทียมลงไป แล้วก็ตำทุกอย่างให้แหลกประมาณนี้ก็ใช้ได้ค่ะเพื่อนๆ จากนั้นก็มาหมักหมูกันใส่สามเกลอลงไป อบเชยสองแถงแล้วก็โปยกั๊กสามดอก น้ำตาลปี๊บ1ช้อนโต๊ะ น้ำผึ้ง1ช้อนโต๊ะ แล้วก็ซีอิ๊วดำ1ช้อนโต๊ะ แล้วก็ตามด้วยซอสปรุงรส3ช้อนโต๊ะ อัตราส่วนทั้งหมดก็ต่อหมู500 กรัมค่ะเพื่อนๆ แล้วก็เคล้าส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันกับหมูดีเลยค่ะ แอนก็ใช้เวลาเคล้าประมาณ 10 นาทีเลยค่ะเพื่อนๆ แล้วก็หมักทิ้งไว้ในตู้เย็นประมาณครึ่งชั่วโมงพอหมักดีแล้วก็เอาไปเทใส่กระทะได้เลยค่ะ ให้เพื่อนๆใช้ไฟอ่อนในการผัดเมนูนี้นะคะ พอใส่หมูลงไปแล้วก็ผัดให้เนื้อหมูด้านนอกตึงๆ พอหมูด้านนอกตึงๆก็เติมน้ำเปล่าลงไปให้ปริมเนื้อหมูเลยค่ะ จากนั้นก็ปิดฝาตุ๋นด้วยไฟอ่อนๆไปเรื่อยๆ ช่วงระหว่างตุ๋นก็มาคนหมูเป็นระยะระยะค่ะ ตุ๋นจนกว่าน้ำจะงวดเลยค่ะเพื่อนๆแอนใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงเลยค่ะ ผัดไปเรื่อยๆจนกว่าน้ำจะแห้งงวดแบบนี้เลยค่ะ เมนูนี้รสชาติของเขาก็จะต้องมีความเค็มๆหวานๆแต่เป็นเค็มนำหวานปลายนะคะเพื่อนๆ แล้วก็มีความหอมเครื่องเทศที่เราหมักไว้ เป็นอีกเมนูที่หรอยมากๆค่ะเพื่อนๆ ว่าแล้วก็ไปตักใส่จานเตรียมเสิร์ฟกันเลย เพื่อนๆดูความเข้มข้นชุ่มฉ่ำของเมนูหมูฮ้องวันนี้สิคะน่าทานมากๆ เมนูนี้นะคะ กินกับข้าวสวยร้อนๆหรอยมากๆ ยิ่งถ้าได้น้ำพริกหรือว่าแกงเผ็ดแกงส้มเอามากินคู่กัน ก็หรอยๆแบบคูณสองไปเลยค่ะเพื่อนๆ มาค่ะมาค่ะเพื่อนๆ ตักข้าวสวยร้อนๆมาหรอยจังฮู้ด้วยกันค่ะ